กับเช่นเคยนะช่วงรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวกันนะครับหนึ่งคนบวกตาขาตั้งกล้องไปเป็นฮอบบิทกัน บ้านสวนน้อยรีสอร์ทตั้งอยู่ในอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา โดยแบบบ้านทุกหลังจะเป็นแบบฮอบบิทที่แตกต่างที่ดีไซน์และการตกแต่งบ้าน ภายในรีสอร์ทมีชุดคอสเพลย์ไว้ให้ได้ถ่ายรูปกันพร้อมมุมสวยๆเหมือนได้หลุดไปในเทพนิยายกันเลย สำหรับใครที่ชอบ The Hobbit หรือ The Lord of the Ring ก็ไม่ควรพลาด เบอร์โทรศัพท์ 0812195160 Facebook / บ้านสวนน้อยรีสอร์ท นะครับ ที่พักราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 800 บาทถึง 3,300 บาทนะครับ สวัสดีในช่วง แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวคงจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมด้วยผมสวัสดีครับ